สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ในการนำคลิปของเราไปใช้ส่วนตัวนะครับใน channel ของ ตัวเองนะครับหรือว่าไปเอาคลิปของคนอื่นมาใช้นะฮะแล้วทีนี้ ทาง YouTube เนี่ยมีการเพิ่มฟังก์ชันหนึ่งหลังจากใครที่ Subscribe ไปแล้วได้ 10,000 Subscribe นะครับก็สามารถที่จะทำเรื่องระบบ Matching เพื่อจะเช็คว่าคลิปของเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมั่งแล้วก็โดนละเมิดลิขสิทธิ์เป็นแบบไหนนะฮะสามารถเช็คได้ถึงว่าเราโดนละเมิดลิขสิทธิ์ 100% เลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่บางช่วงแค่นั้นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเรานะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็น option หนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วเรามาดูกันเลยว่าวิธีการเช็คของเราเป็นยังไงนะครับจากที่เราเข้ามาเนี่ยเราต้องล็อกอินเข้ามาในระบบของ YouTube ของเราก่อนนะครับว่าเป็นชื่อเราเป็นอะไรต้องสมัครในส่วนของ Gmail ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะมีเป็น Channel ของเราเองนะครับแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือหน้าจอของผมเนี่ยอยู่มุมบนขวาเนี่ยก็จะมีไอคอนของผมอยู่นะฮะผมก็กดมาที่คำว่า YouTube Studio นะครับหลังจากนั้นที่เราเข้ามาใน YouTube Studio ปุ๊บเนี่ยมันก็เลื่อนลงมาข้างล่างเขามีคำว่า Copyright นะครับกดเข้าไปที่ Copyright แล้วตัวนี้จริงๆแล้วมันจะต้องมีเป็นรูปว่า matching เราสามารถที่จะกด matching ก่อนตอนนี้ผมกด matching ไปเรียบร้อยนะฮะผมก็เจอว่าคลิปวิดีโอของคนที่ชื่อว่า Happy Click เนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์ของผมไปนะครับซึ่งนำไปใช้แบบ 100% เลยนะครับเรามาดูว่าของเขาเป็นยังไงนะครับดูนี่จักรยานนะครับนี่จักรยานซ้ายไอ้นี่ของผมนะฮะอันนี้ของเขาไป flip เป็นจักรยานขวานะครับก็คือ flip แค่ หน้าจอแค่นั้นเองครับน่าเกลียดมากนะครับแล้วก็ใส่ทั้งดุ้นในส่วนของวิดีโอของผมเข้าไปทั้งหมดเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับ เขามา flip แค่นั้นเองครับเห็นไหมฮะ flip จากซ้ายไปขวานะครับ ก็ค่อนข้างน่าเกลียดนิดนึงนะครับผมก็เลย ไม่น่าจะปล่อยเอาไว้นะครับผม ก็ อย่างแรกนะครับเราก็ไปกดติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับปึ๊กเข้าไปเลยนะครับจริงๆถ้าใครละเมิดปุ๊บเนี่ยได้50คลิปก็สามารถทำได้ทั้งหมด50วิดีโอด้วยกัน นะครับแล้วจากนั้นเราก็มาทั้ง3ตัวเนี่ยเรากดไปที่ไหนนะครับผมจะไม่ contact channel เขาผมจะกดไปที่ request นะครับก็คือให้ remove ไปเลยนะฮะ อาชีพก็คือแค่เก็บพวกเอกสารสำคัญแค่นั้นเองครับผมไม่เอาครับผมกดไปที่ ตรงนี้มันก็ขึ้นหน้าต่างใหม่ออกมานะครับจากนั้น เราจะต้อง มาใส่ ตัวหลักฐานของเรานะว่าเราเป็นลิขสิทธิ์จริงๆนะครับก็กดมาที่ตรงบริเวณนี้ก็จะมี My Content กดมาที่คำว่าวิดีโอของเรานะครับงานวิดีโอของเราเลย category ของเราก็คือว่ามาจาก Channel ของเราโดยตรง แล้วไปเอาลิงก์นะครับลิงก์ของเรานะครับซึ่งลิงก์เราไปเอาอย่างไงครับก็มากดคำว่าแชร์ Copy นะครับ ผมกดคลิกขวา paste เข้าไปนะไอ้นี่คือ original ของผมนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือเป็นคลิปนี้นะครับ โอเคแล้วจากนั้นทำไงต่อครับผมก็ มาที่ตรงนี้ครับมันเขียนว่า copyright owner นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องกรอกข้อมูลเข้าไปนะครับก็คือว่าก็คือเป็นของเราเองนะครับมันจะมี company กับอันนี้เราเป็นเจ้าของนะครับแล้ว มีความสัมพันธ์ยังไงแล้วคือว่าเราเป็น owner นะครับเป็นเจ้าของ owner video นะครับ วิดีโอคลิปนะฮะโอเค แล้วผมก็ใส่ชื่อของผมเข้าไปนะครับ นะครับใส่ชื่อใส่ เมืองไทยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะอันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเข้าไปนะครับ ถ้าใครมีอีเมลอันที่2เราก็ใส่เข้าไปนะครับประเทศ ชื่อเมืองนะครับ state ก็คือจังหวัดนะครับแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับเอามาดูข้อที่3ก็คือว่าการ option ที่จะ remove เขาเป็นยังไงก็คืออันแรกก็จะเป็น ตารางที่จะส่ง notice ก็คือว่าส่งคำเตือนไม่ให้เขาประมาณ7วันนะครับให้เขาตอบมากระทู้มาอันนี้คือแบบอารมณ์อร่วยนะฮะแต่อีกอันนึงก็คือไม่ขอประนีประนอมก็คือว่าแบบต้องการให้เขาเอาคลิปของผมออกอย่างเดียวก็คือเป็นการ strike นะครับ copyright strike ก็คือYouTube ก็จะเป็นการส่งเตือนไม่ให้เขานะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ปุ๊บเนี่ย ทาง channel ของเขาเนี่ยก็จะถูกลบไปโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็ต้องมาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ1 2 3ติ๊กให้หมดเลยนะครับ ติ๊กให้หมดเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ เรารับทราบว่าไอ้ข้อกฎหมายเขาเป็นอะไรว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆนะครับเป็นลิขสิทธิ์จริงๆนะครับ โอเคบางข้อมูลเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับไม่อยากจะเผยแพร่ออกไปนะครับเป็นเบอร์โทรหรือว่าที่อยู่อะไรของผมนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็แค่ พิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อของเราเข้าไปใน ตรง ลายเซ็นนะครับว่าชื่อของเราชื่ออะไรนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็ กด submit บริเวณมุมบนขวาแค่นี้เองครับก็เราก็จะได้การ เข้าไปทวงสิทธิ์หรือว่าทวงในส่วนของคลิปวิดีโอ original ของเรานะครับซึ่ง original ของผมเนี่ยก็คือเป็นการสร้างมาด้วยหยาดน้ำเหงื่อของเราแต่ว่าถ้าใครเอาไปใช้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์สำหรับเราใช่ไหมครับวันนี้ผมมาเลย มา สอนวิธีคร่าวๆนะครับในการ require นะว่าเป็นการเรียกร้องในการลบนะฮะลบวิดีโอออกไปนะครับอันนี้ก็คือย้ำอีกทีนึงว่าสิทธิ์ก็คืออยู่ประมาณที่ 10,000 Subscribe นะครับถึงจะได้ option นี้ขึ้นมานะครับโอเคนั้นประมาณนี้สำหรับคลิปง่ายๆคร่าวๆประมาณนี้สำหรับการทำ YouTube นะครับผมขอบคุณนะที่ติดตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะครับ